แตงโมตอบชัดเจนเพราะอะไรไม่ไปร่วมงานแต่งจั๊กจั่นเคในที่สุดก็ได้เพื่อนคืนหลังจากที่ผิดใจกันมานานหลายปีสำหรับสองนางเอกดังแตงโม นิดาและจั๊กจั่น อคัมย์สิริซึ่งต้นเหตุเพราะอาบีอดีตผู้จัดการที่เป็นตัวกลางให้แตงโมและจั๊กจั่นต้องห่างกัน แต่ตอนนี้ทั้งคู่ได้ปรับความเข้าใจกันแล้ว เมื่อวันที่ 10 ธันวาคม 64 นั้นจั๊กจั่นและสามีเควัฒนาได้จัดพิธีมงคลสมรสอย่างเป็นทางการณโรงแรมสยาม แคมเปนสกีท่ามกลางความยินดีของทั้งสองครอบครัวสองฝ่าย รวมถึงเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ในวงการบันเทิง แต่งานนี้กลับไร้เงาเพื่อนซี้อย่างสาวแตงโม งานนี้สาวแตงโมก็ได้ออกมาชี้แจงว่าไม่ได้รับการ์ดเชิญก็เลยไม่ไป อาจจะด้วยความฉุกละหุกของเจ้าภาพอาจจะตกหล่นในการเชิญยังไงตัวโมเองก็ไม่ทราบ แต่ไม่ว่าจะยังไงเชิญหรือไม่เชิญยังไงโมก็ดีใจด้วยเราไม่ได้เสียใจเพียงแค่งงนิดหน่อย แต่ไม่พูดดีกว่าเพราะว่ามันผ่านไปแล้วยังไงโมก็เข้าไปร่วมยินดีกับพี่จั่นใน IG แล้ว